สีสันสดใสของรถรับจ้างที่หน้าตาคล้ายกบ หรือที่คุ้นกันในชื่อ สกายแลบ จอดเรียงรายรอต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ กลายเป็นเสน่ห์ที่สะดุดตานักท่องเที่ยวทันทีที่มาเยือนเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี แลนด์มาร์คที่นักเดินทางต่างใฝ่ฝันจะมาปักหมุดที่นี่ หนึ่งในผู้ที่ยึดอาชีพขับรถสกายแลบบนเกาะสีชังมากกว่า ห้า ปีบอกว่า แม้จะเพิ่งเริ่มต้นขับรถสกายแลบแต่อาชีพนี้ก็ทำให้เขามีรายได้กว่าหลายพันบาทต่อวัน จากค่าใช้บริการ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งเที่ยว โดยเฉพาะในเดือนเมษายนถึงมิถุนายน ที่ถือเป็นช่วงไฮซีซั่น จะมีนักท่องเที่ยวใช้บริการมากเป็นพิเศษ
จริง ๆ แล้วมันเป็นอาชีพที่พออยู่ได้ฮะ ตั้งแต่ที่ผมมามาเกาะครั้งแรก เมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วมันก็อยู่แล้วฮะ แต่ว่าสมัยก่อนมันจะมีหลังคาเฉพาะคนผู้โดยสารนะฮะ แล้วนั่งได้ประมาณสามถึงแค่สามถึงสี่คนแค่นั้น ครับผม จะเล็กกว่านี้ฮะ ทรงทรงจะเล็กกว่านี้
สำหรับเส้นทางการท่องเที่ยวรอบเกาะสีชังด้วยรถสกายแลบ จุดแรกจะได้สักการะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นจะได้ชื่นชมบรรยากาศและทัศนียภาพที่แวดล้อมด้วยขุนเขาเขียวขจี และน้ำทะเลที่ใสสะอาดทอดยาวสุดลูกตาที่ช่องเขาขาดหรือสะพานวชิรวุฒิ จากนั้นเที่ยวชมความงดงามของสถาปัตยกรรมที่ถอดแบบจากพระราชวังตะวันตก ที่พระที่นั่งจุฑาทุตราชฐานที่สามารถชมวิวทิวทัศน์และถ่ายภาพเป็นที่ระลึก เก็บความทรงจำได้ที่สะพานอัสดาง สะพานไม้สีขาวที่ทอดยาวลงสู่ทะเล และสุดท้าย รถสกายแลบจะพานักท่องเที่ยวไปส่งที่หาดถ้ำพัง ให้ใช้เวลาเล่นน้ำทะเลใสๆ หาดทรายสวยๆได้อย่างเต็มที่
อ๋อที่เกาะสีชังก็คือเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะครั้งหนึ่งเพราะว่าชอบที่นี่รู้สึกว่าเป็นส่วนตัวดีคนไม่เยอะ
บรรยากาศของความเป็นมิตรภาพของที่ที่เขาแนะนำมาครับ ก็ค่อนข้างจะดีครับ
ตลอดหนึ่งวันเราสามารถใช้เวลาทั้งหมดเที่ยวชมทัศนียภาพที่งดงาม แวดล้อมด้วยความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และวิถีชีวิตของชาวเกาะที่ยังเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ ทำให้นักท่องเที่ยวต่างพากันหลงไหล และเลือกมาพักผ่อนที่เกาะสีชัง พร้อมใช้บริการรถสกายแลบช่วยสร้างรายได้หมุนเวียนให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย ทีมข่าว NewsConnect Channel รายงาน